โอเค สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ Channel OwlMax เช่นเดิมเนาะ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาพบกับเกมเกมเดิมของเรา ก็คือ Blackdesert Online นะครับ ก็อันนี้จะเป็นอัปเดตของ Global Lab นะครับ ประจำวันที่10 ตุลานะครับ หรือว่าวันศุกร์ที่แล้ว ก็ผ่านมาประมาณ 2 วันนะครับ ก็อย่างที่รู้กันอยู่ว่าช่วงเดือนตุลามันจะเริ่มเหงาๆหน่อยนะครับ เพราะว่าคิดว่าน่าจะรอช่วงเป็นอีเวนต์ใหม่เข้ามานะครับ ก็เลยอาจจะนิ่งๆหน่อย อาจจะเป็นการกัก patch นะครับ เพื่อรอไอ้เจ้าตัวงานเลี้ยงของตัวคาเบออนนะครับ โอเค ทีก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เป็นส่วนของการปรับ UI อันนี้เป็น UI เสริมประสิทธิภาพนะครับ ถ้าเกิดว่าคลิปที่แล้วคุณได้ดูก็จะเป็นพวกสารจาก dev นะครับ dev ก็จะเกริ่นว่าแบบไอเดือนตุลาเนี่ยจะอัพอะไรบ้างนะ แบบคร่าวๆนะครับ ก็มีการพูดถึงไอตัวUI เสริมประสิทธิภาพนะครับ ก็คือปรับให้มันดีขึ้น ไม่รู้ว่าดีขึ้นยังไงนะ แต่เขาบอกว่ามันดูง่ายขึ้นนะ จากที่เขาพูดกัน แล้วก็ในหน้าเสริมนะครับ ก็จะเห็นชัดเลยว่ามันเป็นหน้าโล่งๆนะครับ แล้วก็ <laughs> เขาบอกว่ามันจะมีการช่วยป้องกันในการที่เรากดผิดนะครับ ประมาณว่า บางครั้งเวลาตีเราลืมกดใส่คอนใส่อะไรพวกเนี้ย เขาบอกว่าหน้าต่างพวกนี้จะทำให้มันดูง่ายขึ้น แล้วก็ป้องกันได้นะครับ ระดับหนึ่ง ประมาณนั้นนะครับ หน้าตีบวกก็มีอะไรมากนะครับ ผมว่าหลักๆก็คือวัตถุที่ใช้มันก็คงเหมือนเดิมอะแต่ว่าตำแหน่งของ <laughs> โชว์ fail โชว์ stack ก็แบบ เอ้ย เราดองไม่กี่ fail แล้ว หินตีบวกหินคอนอาจจะแค่เปลี่ยนตำแหน่งเฉยๆ แต่หลักแล้วก็คงไม่มีอะไรมากครับผมว่า น่าจะเป็นการแค่เปลี่ยนหน้า UI แต่ว่าที่มันสำคัญจริงๆเลยก็คือจะเป็นพวกนี่ครับ กระเป๋าที่ว่าเอาไว้เก็บของตีบวก ยกตัวอย่างนะครับ เอ๊ะ เขาบอกนะว่า ไอ้เจ้าหินตีบวก ไอ้เจ้าถุงที่เก็บของตีบวกนะครับ มีช่องมากสุดถึง 192 ช่องนะครับ ซึ่งก็คือเยอะนะผมว่า น่าจะพอๆตัวละครตัวหนึ่งเลย แล้วก็ไม่จำกัดน้ำหนักนะครับ สามารถเก็บของตีบวกได้หมดเลย แล้วก็อย่างที่คุณรู้นะครับ Blackdesert มันมีของตีบวกค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นที่ดันเฟล หินตีบวก และหินตีบวกนี่ก็แบ่งไปตามประเภทอีกนะครับ ตามเลเวล ตามอาวุธ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นอาวุธเครื่องประดับก็ใช้ต่างกันนะครับ ประมาณนี้ หรือบางทีบวก9ขึ้นบวก10ก็ใช้หินอีกแบบหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ มันใช้เยอะมากเลย แล้วก็ทีนี้เขาก็เลยเหมือนมีของจำนวนมากนะครับ เอาไว้ใส่ได้ อ๋อ ก็เยอะนะผมว่า เยอะเลยแหละ อ๋อฮะ ประมาณนี้ อะไรมีก็สามารถใส่เข้าไปได้นะครับ ก็ถือว่าดีนะ ผมว่าเป็นการประหยัดช่องอะครับ เพราะว่าอย่างเมื่อก่อนแบบหินตีบวกเนี่ยผมไปเก็บเมืองอื่นปุ๊บเล่นไปนานๆก็ลืมเฮ้ยกูเก็บไว้เมืองนี้ก็หาไม่เจอก็มี แล้วพอช่วงหลังเขาก็มี UI อะครับที่เอาไว้ search หาของในตัวมาอันนั้นจะช่วยได้เยอะนะครับ แต่พอหลังๆถ้าเกิดเขาปรับมานี้ปุ๊บเป็นตัวช่องกระเป๋าเข้ามา ผมว่ามันดีกว่าเดิมอีกนะ แบบมันจะหาของง่ายขึ้นแล้วก็แบบมันเหมือนเป็นการทำให้ช่องเก็บของในคลังในเมืองเราอะมันมีช่องเพิ่มขึ้นด้วย ก็ถือว่าดีนะผมว่ามันเป็นการจัดการทรัพยากรของเขาแหละ โอเค ต่อไปก็ น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็นปรับอาชีพ อาชีพมีตัวเดียวนะ มีน้องเมวา ไม่ใช่เมวาครับ เทเมอร์ตัวเดียว อันนี้เป็น skill ของสืบทอดนะครับแต่ถ้าชื่อว่าเกาใช่เหรอ มันแปลไทยมาอาจจะไม่ค่อยตรงนะครับ แต่หลักคือถ้าท่านี้เขาบอกว่า ถ้าเกิดคุณอยู่กลางอากาศนะครับ คุณสามารถใช้ท่าต่อ combo ได้ในการคลิกขวาค้างนะครับ ประมาณนี้เขาบอกแค่นี้จริงนะ สามารถใช้ตอนอยู่กลางอากาศได้แค่นั้น อันนี้ถือว่าไม่มีอะไรมาก ต่อไปเป็น การเปลี่ยนแปลงตัวละครไม่ใช่ครับ อันนี้คือ เขาพูดถึงตัว season นะครับ ก็คือเป็นตัวทดลอง ไม่ใช่ตัว season เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ตัวพรีเมียม ถ้าเจอใครทันเมื่อก่อนนะครับ เวลาเราเล่นตัวละครตัวหนึ่งครับ มันจะมีเป็นตัวละครพรีเมียม ก็คือเอามาเล่นในสนาม เขาเรียกอะไรสนามดวลปะหรือสนามประลองอะไรได้ ซึ่งมันจะเป็นตัวที่ว่ามีเกียร์อยู่แค่เท่านั้นนะครับ มันจะทำของเพิ่มไม่ได้ แล้วมันเอาไว้ลองเล่นกับเพื่อนได้ มันสนุกนะตรงนั้นนะ ซึ่งเขาบอกว่าเขาปรับมานะครับ ให้ตัวละครพวกนี้มัน มีเลเวลเพิ่มขึ้นนะครับ จาก 60 เป็น 62 แล้วก็อุปกรณ์ที่มาทดลองใช้อะครับ ก็คือมี AP กับ DP ที่เพิ่มขึ้นนะครับ โอ้โจมตี 365 เหรอ ส่วนความป้องกันก็2425 เยอะนะผมว่าปรับมาเยอะเลย ปรับขึ้นมาจากเดิมนะครับ อันนี้ก็เหมือนเป็นตัวพรีเมียมอะครับ เอาไว้เล่นกับเพื่อนสนามดวลได้ ประมาณนี้ไม่มีอะไรมาก ต่อไปเป็นเนื้อหา เนื้อหาก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็นแค่เป็น quest ของปราสาทใหม่ แล้วก็นี้ปรับค่า status ของกาลาสีเรือนะครับ ก็คือตัวสวิส อ๋อ ปรับเรื่องความเร็ว อันนี้ง่ายๆนะครับ ผมอ่านมาคร่าวๆ เขาบอกประมาณว่ามันจะมีลูกเรือตัวหนึ่งนะครับ ซึ่ง ไอตัวนี้แหละที่ว่าเขาเขียนอยู่นะครับ มันเป็นตัวสวิตช์ซึ่งไอตัวเนี้ยมันจะทำให้เรา ยิงลูกปืนได้ไกลขึ้น สมมติว่าคุณง้างจนสุดระยะของตัวเรือครับ แล้วยิงไปกระสุนมันจะไปไกลขึ้นนะครับ แล้ว พี่เอเขาบอกว่า <laughs> ถ้าเกิดว่าแบบ เราใส่ไอ้เจ้าลูกเรือเร็วตัวเนี้ยเข้าไปในเรือทั้งคันเลยนะครับ ทั้งลำเลย ทั้งลำเรือเลย ไอ้ระยะที่คุณยิงอะครับ คุณอาจจะเห็นว่าเส้นมันมีแค่นี้ แต่กระสุนน่ะแม่งไปไกลเกินกว่าที่เส้นเห็นนะครับ ก็คือ จากระยะที่คุณมองเห็นน่ะมันยิงไปได้ไกลกว่านั้น แล้วมันมีความเสี่ยงค่อนข้างเยอะครับ เหมือนประมาณว่า สมมติว่าคุณอยู่เวเรียเนี่ยไอ้เป้ายิงมันไกลมากเลย ไปโดนคนไหนบ้างก็ไม่รู้ครับ มันเลยดูค่อนข้างน่ากลัวนะครับ เขาก็เลยเหมือนประมาณว่า nerf ให้ ระยะการยิงอะครับ มันเห็นเท่าที่ตาเรามองเห็นซะมากกว่า ตามระยะที่ว่าเป็นเส้นเวลาชาร์จนะครับ ประมาณนั้น ไอ้เจ้าลูกเรือตัวนี้ก็เลยเหมือนกึ่งๆโดน nerf นะครับ ให้มันมองเห็นในระยะ เพราะว่าเดี๋ยวอันเนี้ยมันจะไป มันจะไปเข้ากับไอ้ war ทะเลนะครับ Blue Battlefield ซึ่ง ถ้าเกิดว่ามีเรือลำหนึ่งที่มันยิงได้ไกลมากเกินระยะที่เรามองเห็นน่ะมันจะเป็นปัญหาค่อนข้างสูงนะครับเขาก็เลยปรับไอ้เจ้าลูกเรือตัวนี้ลงมา ย้ำนะครับว่าต้องใส่ทั้งลำนะถึงจะยิงเข้าระยะเดิมได้ โอเคอันนี้เป็นตัวลูกเรือสวิตนะครับแต่ว่าผมก็ไม่เคย ไปลองเล่นไอ้ war ทะเลนะที่เขาลองเปิดช่วงหนึ่ง เพราะฉะนั้นอาจจะ แนะนำได้ไม่ค่อยถูกนะครับแต่ผมรู้อย่างหนึ่งคือมันแหลกแน่นอนครับรู้แค่นั้นแหละ โอเคนะอันนี้เรื่องเรือก็จบไป ต่อมาในส่วนของ รายการ Blackstone ของที่บอกพวกนี้เดี๋ยวน่าจะโดน move เข้าไปในช่องกระเป๋านะครับไม่ได้อะไรมากให้เปลี่ยนคำอธิบายเฉยส่วนนี้เป็น บอสโวนะครับบอสโวมีการปรับขึ้นมาก็คือ บอสจะตุยไวขึ้นนะครับ อันนี้อาจจะแค่ช่วงระยะเวลาที่ เท่าไหร่นะ 3 ทุ่มไม่ใช่3 ทุ่มหรือ5 ทุ่ม 45แล้วครับ แล้วก็5 ทุ่มครึ่ง ก็ปรับใหม่นะครับระยะเวลา5 ทุ่ม 45จะไม่เกิดแล้วจะเกิด5 ทุ่มครึ่งเลย แล้วก็บอสโวนะครับจากปกติที่หลังจากมันเกิดแล้วถ้าเกิดเราไปตีแล้วฆ่ามันได้ก่อนมันก็จะตายไปเลยแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ตายนะครับมันจะต้องยืนอยู่อย่างนั้นประมาณ30 นาทีนะครับแล้วมันก็จะไป นี่คือหนีไปนะครับแล้วก็ให้ของเราไว้ แต่ว่านี่เขาจะบอกว่าไม่ต้องอยู่ถึง30นะครับอยู่แค่15 นาทีแล้วบอสก็จะหายไปแล้วก็ได้ของเลยนะครับประมาณนี้ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับที่เหลือเป็นเรื่องทั่วๆไปหมดเลย ปรับเล็กปรับเล็กๆปรับน้อยๆนะครับแล้วก็แก้ไข UI โอเคในวีนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับ ไม่มีอะไรมากก็ หลักๆแล้วก็จะเป็นพวก รอดูกระเป๋าเสริมประสิทธิภาพดีกว่าครับเพราะว่าถ้ากระเป๋าตัวนี้มามันคงจะช่วยในด้านการ manage การตีบวกแล้วก็ช่องเก็บของได้ดีนะครับ โอเคคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แหละครับยังไงก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยกันนะครับสวัสดีครับ